ช่างมีความชำนาญเฉพาะทางทำให้เราสบายใจว่าบ้านเราได้รับการทำงานอย่างมีแบบแผนมีระบบประทับใจตรงนี้มากค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมโต้งอาชีพค้าขายครับ
ค่ะ ฉันหน่อยค่ะ อาชีพค้าขายเหมือนกันค่ะ
บ้านผมสร้างอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับ
พาลูกไปเดินเซ็นทรัลค่ะ ก็ไปเห็นสำนักงานของ STRONGLAND นะคะ ก็เห็นโบรชัวร์เขาตั้งอยู่ ก็เลยไปหยิบของเขามาดู ทรงนี้เราชอบ มันเป็นบ้านสองชั้นในฝันที่เราอยากได้ เราอยากสร้างให้ลูก เราก็เลยคิดว่าเราน่าจะสามารถสร้างบ้านหลังนี้ได้นะ ด้วยงบประมาณเท่านี้ เราจึงได้เข้าไปปรึกษากับน้องออฟค่ะ เราก็เลยตัดสินใจว่าเอาละ เราจะสร้างกับ STRONGLAND ค่ะ
เหตุผลที่สร้างกับ STRONGLAND ก็จากในเพจจากบ้านที่ทาง STRONGLAND สร้างให้ลูกค้าหลายๆหลังก็รู้สึกประทับใจในการสร้างให้ลูกค้าทุกคนครับ
คือเรามีปัญหาตรงไหนหรือว่าเราไม่เข้าใจหรือข้องใจตรงไหน สามารถสอบถามและให้คำตอบได้ทันที โดยเฉพาะน้องก๊อฟดีมากเลยค่ะ ให้บริการดีมาก ให้คำปรึกษามีปัญหาโทรติดต่อได้ทุกเวลาค่ะ
ประทับใจช่างกำหนดจะเข้างานทำกี่วันก็มาตามกำหนดงานก็เสร็จเร็วก่อนกำหนดชอบบางอย่างฟังก์ชันที่ทำให้เราใช้งานได้จริงบ้านดูดีขึ้นสะดวกสบาย
ช่างสามารถทำงานได้อย่างเต็มที่แล้วก็มีความชำนาญเฉพาะทางจะบอกรายงานแผนเป็นตารางเนี้ยค่ะ มันก็ทำให้เราสบายใจว่าเออบ้านเราได้รับการทำงานอย่างมีแบบแผนมีระบบประทับใจตรงนี้มากค่ะ สำหรับท่านใดที่อยากมีบ้านเป็นของตัวเอง อยากทำหน้าที่เป็นพ่อและแม่ที่ดี สร้างบ้านให้ลูกอยู่อาศัย อย่าลืมคิดถึง STRONGLAND นะคะ STRONGLAND ตอบโจทย์ของเราได้ดีมากเลยค่ะ สร้างบ้านกับ STRONGLAND สุดแสนสบายใจ
สุดแสนสบายใจ